สองล้อจน
ครับสวัสดีครับกับช่องบันเทิงบันเทิงนะครับ คลิปนี้เราก็มาพบกับบรรยากาศ ของ บ้านไร่ชายทุ่งนะฮะ
รวยคือไผ
จะมีคุณป้านะครับ แกก็มาหาตกปลานะครับ ก็ได้ปลาอยู่เนาะพอได้ ภาษาโคราชบ้านนี้เขาเรียกพอได้เหลี่ยมอยู่ดอก <laughs> พอได้เล็มนะฮะ
อีหยังนอ
ก็ชีวิตของเราก็เป็นเนี้ยชีวิตคน ไม่รวยนะฮะ คนรวยเขาจะไปห้างไปเล่นหุ้นไปอะไร เราไม่มีจะไปเล่นหุ้นนะฮะ เราก็ใช้ชีวิต บั้นปลายชีวิตอย่างนี้แหละครับ ตกเบ็ดตกปลาเรามีความสุขกับเรา ครับ ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะฮะนี่ก็คือบรรยากาศ ของท้องไร่ท้องนาอยู่ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ตอนนี้ ก็อยู่ในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ก็ ให้กำลังใจพื้นที่บางจังหวัด แถวภาคเหนือนะครับ ก็น้ำท่วมนะครับ เราก็เป็นกำลังแรงใจให้นะฮะ พื้นที่ไหนก็ไม่น้ำท่วมเราก็ให้กำลังใจนะครับ ทุกพื้นที่ ของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเราคือคนไทยด้วยกันนะครับ เหยื่อของเราก็จะมีพวกข้าวปลายลำนะฮะของเราบ้านเรานะฮะ บางพื้นที่ก็จะเป็นไข่มดแดง ไข่มดแดงมันหายาก แพงด้วย นะฮะ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปของเรานะครับ คุณแม่ก็ กำลังหาปูหาปลานะครับ ให้ลูกให้หลานนะฮะ อยู่บ้านแกบอกว่าอาจจะเป็นโรคซึมเศร้า เป็นอัลไซเมอร์ได้นะครับ เพราะว่าสุขภาพจิตของเราทุกวันนี้ ฟังข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ รถบัส ไฟไหม้นะครับ มีคนตุยไปเยอะนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็จะมีข่าวรถบัสไฟไหม้นะครับ จังหวัดอะไรที่ดูข่าวเมื่อวานนี้จำไม่ทันนะฮะ แต่ไม่มีคนตุยนะครับ มีคนปลอดภัยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวจะยาวไปนะฮะ ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะฮะ บรรยากาศ รอบๆนะฮะ ก็เห็น เกษตรกรนะครับ มีอาชีพเราก็ดีใจนะครับ คลิปนี้ก็ตากล้องเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทีหลังนะฮะเดี๋ยวเราตัดต่ออีกทีหนึ่งนะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยครับผม กับช่องบันเทิงบันเทิงนะครับ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างคลิปของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
มีบ้านมีรถ
นี่คือบรรยากาศของเราครับ
ชีวิตต้องดีอย่างเขา
นะครับ กับช่องบันเทิงบันเทิงโดยอุเทนภักดีใสศิลปินช้างเผือกนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คลิปผมก็มีหลากหลายนะครับ มีคลิปบันเทิงบ้างไม่บันเทิงบ้างนะครับ มีสาระบ้างมีสาระบ้างนะ มีการเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ก็มีนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ บอกว่า เกาะติดชีวิตบ้านๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ให้เธอมา